เป็น PCX 160 นะครับ ลูกค้ามีปัญหา เวลาเดินเบาเนี่ยจะมีเสียงดังจากชุดข้างก๊อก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 อย่างนี้นะ แล้วก็ยกคันเร่งก็ดังก๊อกก๊อกก๊อกเวลาเปิดคันเร่งก็ดังกรอกกรอกกรอกนะ เจอหลายคันแล้วครับ PCX 160 เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงมือ2ไมล์20,000ไมล์30,000ไมล์5,000 โลบางทีก็ดังนะครับคันนี้เลขไมล์เนี่ย27,000นะครับ27,000นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนสายพานแท้คือเจ้าของเนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนสายพานเขาคิดว่าเปลี่ยนสายพานแล้วหายแต่ผมลองเปลี่ยนสายพานแล้วไม่หายนะครับ ผมก็เลยจัดการ ล้างชุดข้างให้นะฮะล้างชุดข้างให้แต่ทีนี้เนี่ย ก็ผมไปเจอสูตรแล้วกันต้องเรียกว่าเจอสูตร แล้วก็มันสามารถ เห็นผลเลยนะครับเห็นผลเลยก็คือล้างชุดข้างเนี่ย ล้างชุดข้างแล้วก็มีการ เพิ่มเติมเสริมนิดหน่อยเสียงเงียบเลยเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน อันนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะ อันนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะ ปกติเนี่ยคือมันจะกราวเลยกรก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 คล้ายๆอาการสายพานสะบัดอ่ะคล้ายๆเสียงสายการอาการเสียงสายพานสะบัดแต่อันนี้เงียบเลยนะ โดนสายพานแท้ไปเส้นหนึ่งนะครับคือสายพานแท้เนี่ยเจ้าของต้องการเปลี่ยนหรอกไม่มีอะไรทีเพราะว่าเลขไมล์27,000แล้วต้องการเปลี่ยนแต่ถ้าสายพานเดินอ่ะผมก็ทำให้เงียบได้นะสายพานที่ไม่ได้เปลี่ยนสายพานล้างชุดข้างอย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้เงียบได้เงียบเบอร์นี้ PCX 160นะครับที่ผมเจอสูตรใหม่เลย คันนี้คันแรกที่ผมลองคิดค้นดูแล้วปรากฏมันเงียบจริงๆนะเงียบอย่างนี้เลย เลขไมล์27,000นะครับ สายพานแท้เส้นหนึ่งแล้วก็ แต่ผมคิดว่าไม่เปลี่ยนสายพานก็เงียบนะ ไปเจอจุดมันแล้วเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะเร่งให้ดูเบาๆ ผมเร่งให้ดูเบาๆนะ เนี่ยปกติมันจะมีเสียงดังกึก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 อย่างเงี้ย เสียงสายพานตี เสียงอะไรไม่รู้อะเสียงแบบมันไม่แบบเสียงแปลกๆอ่ะ ไม่มีแล้วนะ เห็นไหมเสียงเหมือนกับสายพานหย่อนอ่ะ อันนี้ไม่มีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกสไลด์หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยผมก็สามารถคือผมตอนเนี้ยผมไปเจอสูตรแล้วก็ผมแก้ได้เลย ครับใครที่มีปัญหาเนี่ยจะเอามาแก้เรื่องเสียงอย่างเดียวเนี่ย ก็ลองดูนะครับถ้าคันไหนทำได้จบได้ก็ผมก็ยินดีนะครับเพราะผมเพิ่งเจอสูตรใหม่ นะครับตามนี้เลยนะครับก็ มัดรวมอยู่ในราคาล้างชุดข้างเลยคือล้างชุดข้างปั๊บแก้อาการเสียงดังไปในตัวเลยนะครับไม่ต้องเพิ่มเติมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยแค่ล้างชุดข้างแล้วก็ ปรับ นิดหน่อยนะครับก็เงียบเลยเงียบอย่างนี้เลย นี่นะ PCX 160ครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับใครมีปัญหาชุดข้างเสียงดังยินดีต้อนรับเลยครับ เงียบครับเงียบจริง แต่อันนี้ก็เป็นแบบคันแรกที่ผมทำนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเงียบได้นานแค่ไหนนะเพราะปกติบางคันเนี่ยป้ายแดง 3,000 โลก็ดังละ โอเคครับ FY ลายแต่งช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ